นี่นะครับ สิพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวเจาะกล่องโฟมในใช้เองนะครับ จากลวด อันนี้ลวดเส้นขนาดส่ำใดกว้าง
<laughs> ขนาดใดบ่รู้แล้วครับ
เออ เบิ่งบ่ฮู้คือกันเด้อว่ามันเบอร์หยังเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ลวดใหญ่กว่านี้ก็ได้ แล้วแต่ที่พี่น้องสิดัดได้นะครับเนาะ เอา เริ่มเลยกว้าง นี่นะครับ อยู่กับผู้บ่าวหล่อนะครับ อันนี้ บ่าวเกษตร
ขนาดที่เราต้องการเนาะครับ เนี่ย ขนาด
อันนี้คือเฮาสิเจาะปลูกผักบุ้ง
แม่น เฮาสิเจาะปลูกผักบุ้ง ขนาดที่เราต้องการ
ครับ
ทีนี้มันรัดบ่ได้นะครับเนี่ย เฮาก็จะหาอย่างที่มันแข็งๆ มา
ครับ ขวดเป๊ปซี่เนาะ
แม่น
เพราะว่ามันส่ำกัน หาแนวที่มันส่ำกันกับก้นถ้วยนั่นแหละครับ
แม่น มันคล้ายๆ กัน
เอามาดัด
มันดัด มันก็วัดประมาณนี้
ครับ
เอาออก
หาได้ขนาดแล้ว เฮาก็เอาขวดออก
เป็นรูแล้ว เฮาก็ม้วนเกลียวเขาเลย
ง่ายๆ เด้อครับเด้อ อันนี้ลดต้นทุนได้นะครับเด้อ บ่ต้องซื้อแนวเจาะนะครับ หรือว่าคันพี่น้องมีเหล็กส่ำกับก้นถ้วยก็เอามาลนไฟเจาะได้เลย แต่สำหรับคนบ่มีก็ใส่ลวด เออ โอเค เสร็จแล้วก็ใส่คีมหนีบจังซี่นะครับ โอ้ ก็เฮ็ดให้มันเป็นกลมๆ ซื่อๆ นี่แหละเนาะ
แม่นครับ
กระดาษ นี่ จังซี่แล้ว
กลมบ่
กลมแล้ว
เอา มันก็ใกล้เคียงอะ
จะใกล้เคียงก็บ่ต้องงามมากนะครับ
แม่น ง่ายๆ เลย
แค่ให้มันยึดก้นถ้วยอยู่แค่นั้นเองครับ
มันก็ดัดขึ้นมาครับ
แค่นี้ จะงอแหน่จักหน่อยเนาะ
งอ งอ
งอเพื่อแบบให้มันได้ศูนย์ มีศูนย์เล็งพร้อม
เออ เฮ็ดเป็นด้าม ครับ จับขึ้นมานะครับ
ครับ
ว่าเราต้องไปตั้งนี่ มันก็จะร้อนเนาะ
ครับ
เราต้องพีเอาขึ้นมาใกล้ๆ ไปแล้วครับ
เอาขึ้นมาใกล้ๆ
เพื่อไว้ครับ
แล้วก็ตัดแม่นบ่
แล้วก็ตัดออก
อันนี้อ่ะ นี่เลยครับพี่น้องง่ายๆ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขอเบิ่งหม่องก้นมันอีกทีนึง
แล้วแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ
บ่พอนาทีแล้ว
นี่นะครับ ที่เจาะกล่องโฟมสำหรับปลูกผักบุ้ง
ปลูกผักบุ้ง
นี่ เอาแก้วมา
เอาแก้วมา
เออ นี่นี่
ให้ละแก้ว
นั่นแหละ นี่ครับ
เนี่ยมันก็จะพอดีเนาะครับ ถ้าเฮาเจาะไปมันก็จะพอดี
พอดีก้นถ้วย
เดี๋ยวก็จะเจาะให้เบิ่งนำเนาะ
เดี๋ยวเจาะให้ดูด้วยนะครับ นี่นี่นี่ โอ้ แสงบ่ค่อยมีนะครับ มื้อนี้ฟ้าครึ้มฝนสิตก
แม่น
นี่ครับ ก็แค่เอามาขดมัดกันจังซี่นะครับ เด้อ ให้มันได้ขนาดก้นถ้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ดันขึ้นมาแล้วครับ เฮ็ดจังซี่ เอ้า ลองเจาะให้พี่น้องเบิ่งนะ <laughs> หรือว่าพี่น้องผู้ใดมีไอเดียดีๆ กว่านี้ก็มาแชร์กันแหน่เด้อครับเด้อ ในใต้คอมเมนต์เลยเด้อครับเด้อ ก็มาตั้งไฟแบบนี้นะครับ
ไผมีท่อเหล็กก็ให้มันพอดีถ้วยก็ได้
ใส่ได้คือกัน
ก็ใส่ได้ เพราะว่าอันนี้เฮาแบบ เฮาบ่ได้ปลูกหลายหยังซี้นะ
ปลูกกิน ปลูกกิน
แม่น ปลูกกิน เจาะส่วนน้อย
เจาะส่วนน้อย
อันนี้จะได้แป๊บเดียวเห็นบ่
ครับ
นี่มันก็บ่ร้อนครับ เพราะมันยาวนะครับ
มันยาว
แม่น นั่นก็บ่ร้อน จับได้
ปั๊บ จับได้ ฟึบ
มันก็เจาะได้เลย
เล็งศูนย์เลย
เนี่ย
คมกริบ
โอ้
เหล็กยาวเฮาก็ต้องสอดไปทางใต้เลยนะครับ แล้วคันดึงขึ้นปุ๊บมันสิเป็นฮอย
แม่น ง่ายแฮง เนี่ย
ฟึบ อันนั้นไฟลุกเพราะว่ากล่องโฟมมันติดไป
แม่น มีเศษ
มีเศษนะครับ เศษโฟมติดไป แฟบ ชุบ คมกริบ แค่นี้
แค่นี้
คันผู้ใดนะครับ สิไปเฮ็ดอิหยังเกาะ กล่องปลูกสลัดก็ดัดให้มันส่ำถ้วยปลูก
แม่น
ได้คือกันเด้อครับ
เฮ็ดได้คือกัน
นี่ นี่ ได้คือกัน อันนี้วิธีลดต้นทุนนะครับเด้อพี่น้องผู้ใดมีลวดจังซี่นะครับ
แม่น
แต่คันซื้อเหล็กเจาะของเฮานะครับ ก็ 25 บาทนะครับ คันสั่งปุ๋ยสั่งกล่องโฟมไปนะครับ สั่งเหล็กเจาะเพิ่มไปนำก็บ่มีค่าขนส่งเลยครับ 25 บาทนะครับ เพราะว่ามันบ่หนักสำหรับตัวเหล็กเจาะที่บ่าวกวางเจาะให้เบิ่ง
แม่นครับ
เที่ยวที่แล้วนะครับ แม่น โอเค อ่ะ เบิ่ง พอดีบ่
เนี่ย
ฟับ
นี่เฮาเจาะเห็นบ่ ก็พอดีเลยเนี่ย
พอดีเลยเนาะ
แม่น เหล็กที่เฮาเฮ็ดเมื่อกี้เลยเนี่ย แม่น ที่เฮาวัด
โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณบ่าวกวางหลายๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ